สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามครับ ผมจะพาทุกท่านไปติดตาม Twitter ที่คุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะ ก้าวหน้า ได้แถลงข่าววันนี้ถึง ผลการเลือกตั้งอบจสองห้าหกสามครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและในโลก Twitter มีใครแซะมีใครถล่มบ้างเพราะว่า วันนี้ก่อนที่คุณธนาธรจะแถลงข่าวก็เห็นบอกว่ามี Fake News ข่าวปลอมที่เกิดขึ้นจาก Twitter ของคุณธนาธร และรวมถึง Hashtag แพ้ทั้งแผ่นดินซึ่งขึ้นอันดับหนึ่ง ใน Twitter เมื่อเช้านี้นะครับ เรียกว่าถล่มคุณธนาธร ยับเลยเพราะว่าไม่ได้นายกอบจแม้แต่คนเดียว เราลองไปติดตามการแถลงข่าวครับว่า มีสจได้มากี่คน และกี่คะแนนเสียง ครับผม มาเริ่มที่ Twitter กันเลยนะครับมาแบบล่าสุดเลยนะครับ มาแบบล่าสุดกันหน่อย มาแบบล่าสุด เอางี้ดีกว่าสามชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณธนาธร ทวีตออกมานะครับทวีตออกมาบอกว่า ขอบคุณ ทุกคะแนน สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ล้านเสียงนะครับ สองล้านหกหมื่นโนเอาใหม่สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ล้านเสียง พูดง่ายๆสองล้านเสียงอ่ะสองล้านหกแสนเสียงกลมๆ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ล้านเสียง สองจุดหกเจ็ด ล้านเสียงนะครับ ที่พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้กับเราในสี่สิบสองจังหวัด ที่ส่งแข่งขัน แม้จะไม่ได้ตามที่คาดหวังเราขอยืนยันว่า เราขอแต่เราขอยืนยันที่จะทำงานต่อไปอย่างหนักแน่นรณรงค์ในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการ และประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องให้สมกับความไว้วางใจ ที่ประชาชนมอบให้กับเรานะครับนี่ฮะ ขอบคุณไว้วางใจเดินหน้าไปด้วยกันคณะก้าวหน้าครับ ทวิตเมื่อ สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับคนรีทวิตไป เจ็ดพันสองร้อย นะครับ อ่ะรีทวิตหน่อยครับ คนนี้ตอบไปที่คุณธนาธรครับบอกว่าใครยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันให้แตกกระจายปลุกระดม มวลชนให้สับสนวุ่นวาย เพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกัน เพลงหนักแผ่นดินเวอร์ชั่นเก่ากลางใหม่ คุณท่านนี้นะครับคุณปฐมพงศ์บอกว่า ยังสู้ต่อในสนามเล็ก ตำบลเมืองนครรวมไปถึงพัทยาสนามใหญ่ในเมืองหลวงอย่างผู้ว่ากทมและ สกที่ก้าวไกลกำลังส่งด้วยเอาใจ ช่วยให้มีเวลาสร้างความนิยมเพื่อเป็นกำลัง เป็นพลังการเมืองท้อง ท้องของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อตระกูลบ้านใหญ่ไม่กี่จังหวัดครับ ระบบมาดูต่อนะครับนี่ก็ส่งกลับไปที่คุณธนาธรครับระบบราชการการรับสินบนค่าน้ำชาเก่าๆควรรื้อทั้งระบบ เพื่อการปฏิรูปประชาชนแข่งขันให้ เพื่อให้คุณภาพงานบริการครับ ส่วนใหญ่ก็ส่งมาให้กำลังใจนะครับ ดูต่อนะครับ พี พี ที วี เอาแน่ใช่ไหมอวยธนาธรสุดลิ่ม เปิดทั้งช่องให้เวลาทรละเอียดไม่ไปถามอีกฝั่งเขา ไม่ใช่แค่หมอวรงค์ ถามคนที่เลือกอีกฝั่งดูบ้างนี่ฮะนี่ครับ อันนี้อะไรถามว่าพ่อกับแม่กูอีกแล้วธนาธรกลายเป็นบุคคลที่คนเกลียดทั้งประเทศ อยู่ดีไม่ว่าดีก่อม็อบอยู่เบื้องหลังอ้าว สรุปธนาธรไปก่อม็อบเหรอ โอเคเก้านาทีที่แล้วบอกว่าไม่ต้องสงสารธนาธรที่ไม่มีคนในพรรคชนะ สงสารตัวเองเถอะที่ชนะแบบสุจริต ไม่เคยจะได้อะ พ่อแถลงเสียงสั่น กนกแซวอ่ากนกมาแล้ว กนกแซวเจ็บธนาธรทีมงานช่วงนี้อย่าออกมาเจอหน้าใคร ดีแล้วกับตัวสิบสี่วันไทยโพสต์ฮะไทยโพสต์ แซวว่าไงกนกรัฐวงศ์สกุลพิธีกรข่าวชื่อดังโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก กนก ว่านาธร รุกตรวจโควิดเป็นผลลบแต่ขอกักตัวสิบสี่วันพร้อมทีมงานดีนะครับช่วงนี้อย่ามาเจอหน้าใครกักตัวสิบสี่วันอ๋อนี่ฮะ นาธร รุกตรวจโควิดผลเป็นลบแต่ขอกักตัวสิบสี่วันพร้อมทีมงานดีนะครับช่วงนี้อย่ามาเจอหน้าใครสั้นๆครับไม่มีอะไร เป็นสีสัน เป็นสีสันในช่วงที่ คุณกนกยังไม่มีช่องออกนะครับแต่จริงๆแหมผมเสียดายนะ จริงๆ ทำออก YouTube จะได้ <coughs> จะได้ตะลุยไปก่อนนะครับเดี๋ยวกระแสหาย The Standard ครับ แม้จะไม่ได้ ตำแหน่งนายกอบจก็ไม่แปลว่าเราไม่ประสบ ความสำเร็จใดๆเลยธนาธรขอบคุณทุกคะแนนเลือกตั้งอบจยัง ทำงานให้หนักกว่านี้เตรียมสู้ศึกเทศบาล อบตต่อ โอ้โหตอบเยอะนะโอเคครับอ่ะอันนี้ดูสั้นๆธนาธรขอบคุณนะไปดูต่อ ปฏิรูปทั้งแผ่นตอนไปอันนี้ปฏิรูปธนาธรเนี่ยปฏิรูปธนาธร สู้ๆหนูเป็นคนเชียงราย อันนี้เขาตอบที่ธนาธรนะครับสู้ๆหนูเป็นคนเชียงราย แต่น่าเสียดายไม่มีเบอร์ของคณะก้าวหน้าครอบครัวหนูเสียดายกันมาก ยังไงหนูและครอบครัวสนับสนุนคุณธนาธรก้าวสนับสนุนต่อ สนับสนุนก้าวหน้าอยู่นะคะ สู้ต่อไปนี่ แฟนคลับคุณธนาธรครับ สิบห้า นาทีที่แล้วขอบครูครอบครัวให้สมาชิกที่ทำงานในกทมกลับมาใช้สิทธิ์ ช่วยคณะก้าวหน้าอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็อยากมาช่วยธนาธรอยากให้พวกเขาได้มีโอกาสทำงานครับ ได้สู้นะงานนี้ได้สู้ครับได้สู้ อ่าอันนี้ก็แซะธนาธรนะอันนี้อาจารย์ อาจารย์ อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เออใช่ ผลการเลือกตั้งอบจซ้อนพลังเงียบเหยียบพลังชั่วโอ้โหนี่ต้อง บันทึกขึ้นเป็นทัมเนลหน่อยเออธนาธรกระจอก สองล้านเสียงนี่ก็โอเคนะ อันนี้อะไร ครั้งหนึ่งช่วงหาเสียงอบจชาวภูเก็ตถามธนาธรว่ารักสถาบันหรือไม่เขาไม่ตอบอ้างในสถานการณ์เช่นนี้ ถามแบบนี้ไม่แฟร์ต่อเขามาวันนี้เลือกตั้งผ่านไปแล้วถ้าคำถามเดิม เขาจะเป็นลูกชายกล้าตอบไหม โอเคอ่ะต่อครับ รีทวิต อันนี้อะไรผลการเลือกตั้งครั้งนี้ อันนี้เป็น fake news นะอันนี้อันนี้เป็น fake news สื่อถามบิ๊กป้อมตอบทำไมคณะก้าวหน้าไม่รับเลือกก็ประชาชนไม่เลือก เขาไม่รู้จะรู้จะทำอย่างไร อันนี้อะไรธนาธรผวาลุกตรวจโควิดเป็นลบแต่ขอกักตัวสิบสี่วันพร้อม ทีมงานฮะธนาธรอุ้ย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 ธนาธรยอมรับ แถลงการเลือกตั้ง สวจกว่าสิบคนอันนี้ น้อมรับความพ่ายแพ้ ธนาธรน้อมรับความพ่ายแพ้ฮึดประกาศแผนสองห้าหกสี่นำคณะก้าวหน้าปักธงความคิดเป็นรูปกองทัพ งานยุติธรรมและปฏิรูปสถาบันอย่างต่อเนื่อง เอ่อเด็กพลังประชารัฐเย้ยธนาธรน่าเวทนากินแห้วศึกอบจ แถมพลังประชารัฐส่งน้อยนะ ถล่มซ้ำเลย เด็กพลังประชารัฐเย้ยธนาธร น่าเวทนากินแห้วศึก เลือกตั้งอบจแนะกลับใจเหมือนองคุลีมานทำดีเพื่อชาติอื้อหือ พลังประชารัฐยังไม่กล้าส่งเลยครับมีบางที่อ่ะ แหม พอแพ้แล้วซ้ำอ่ะไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันอันนี้อะไรอ่ะป้าย้ำ พระราชายังไม่เอาจะแล้วจะเอากูได้ไงนี่ดูไปแล้วเนาะ ห้าสิบแปดนาทีที่แล้วจากสนุกนะครับธนาธรแถลง ผลการเลือกตั้ง นายก อบจ.และสมาชิกว่าขอโทษที่ไม่สามารถเข้าไปดำรงตำแหน่งได้ เอานะสู้เต็มที่แล้วได้สู้ได้สู้ได้สู้ ก็มีได้สมาชิกอบจ.ห้าสิบห้าคนในสิบแปดจังหวัดนะครับ มีที่ไหนบ้างมีอุดรสิบคนสมุทรปราการหนึ่งคนบึงกาฬหนึ่งคนสมุทรสาครหนึ่งคนหนองคายห้าคนนนทบุรีสามคน สกลนครสองอ่างทองหนึ่ง หนองบัวลำพูสองภูเก็ตหนึ่ง ลำพูนสองคนก็โอเคครับได้สู้ได้สู้ ธนาธรประกาศกักตัวหลังหาเสียงสมุทรสาคร กักตัวสิบสี่วันครับ ออกไปตรวจละนี่ฮะไปตรวจมาละ นี่ฮะ ตรวจแล้วครับเป็นลบเป็นลบ อันนี้อะไรประธานผู้ลี้ภัยยกธนาธรปิยบุตรช่อ นักสู้สมรภูมิเลือกตั้ง ใครอ่ะอันนี้ไทยโพสต์อ๋อจรัญ ดิษฐาพิชัย ไทยโพสต์ต้องพาด รุนแรงหน่อย อดีตกรรมการจรัญ ดิษฐาพิชัยอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประธานสมาคม ชาว นักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดนลี้ภัยในฝรั่งเศสโพสต์เฟซบุ๊กว่าขอให้กำลังใจธนาธร ผมขอให้กำลังใจธนาธรปิยบุตรพรรณิกาและผู้สมัครก้าวหน้าทุกคน ท่านคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นสุดหฤโหดการเลือกตั้งท้องถิ่นก้าวหน้าถูกขัดขวาง ได้ถูกโจมตีอย่างหนักเหมือนฝ่ายซ้ายหรือซ้ายกลางในการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบสาม สี่ เมษายน สองห้าหนึ่งเก้า ว่าเป็นแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์จนแทบไม่ได้สสพลังใหม่ได้เพียงสามคน พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยสองคนพรรคแนวร่วมสังคมนิยมหนึ่งคนพรรคแนวร่วมประชาธิปไตยหนึ่งคน พรรคแรงงานหนึ่งคน สู้พ่ายแพ้สู้ใหม่ พ่ายแพ้สู้ใหม่จนได้ชัยมา โอเคครับ ได้สู้ได้สู้แพ้ยับ
ก็ไม่ได้หมายความว่า
อันนี้ฟังเสียงธนาธรละ
เราไม่ได้ประสบความสำเร็จใดๆเลยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทุกท่านครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับใน สี่สิบสอง จังหวัดที่พวกเราส่งลง เราสามารถได้รับความไว้วางใจได้รับคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นคะแนนทั้งหมด สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด คะแนน ขอขอบคุณทุกคะแนนทุกความไว้วางใจที่พ่อแม่ทุกพี่น้องทุกคนมอบให้กับพวกเราใน สี่สิบสอง จังหวัด นอกจากนี้ นอกจากคะแนนจำนวน สองจุดหก ล้านกว่าคะแนนที่พวกเราได้รับแล้วพวกพวกเรายังสามารถช่วงชิงตำแหน่งสมาชิกสภาอบจ ได้ทั้งหมด ห้าสิบห้า คนใน สิบแปด จังหวัด และพวกเรายังได้มีส่วนร่วมในการผลักดันขับเคลื่อนให้สังคมไทยได้รับรู้ถึงความสำคัญบทบาทและหน้าที่ของอบจ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความภาคภูมิใจของพวกเรา ลองมาดูกันครับ ในผลคะแนนเราเอาเฉพาะผล
ในผลคะแนนเราเอาเฉพาะ ผล
เสียงสั่นเครือนะเสียงสั่นเครือธนาธรประกาศกักตัว สิบสี่ วันหลังลงพื้นที่สมุทรสาครครับ สยามรัฐธนาธรขอบคุณ สองจุดหกเจ็ด ล้านเสียง ไม่เป็นไปตามคาดขอยืนหยัดทำงานต่อ ได้สู้ได้สู้ ธนาธรได้สู้งานนี้ สองล้านเสียงไม่น้อยนะครับไม่น้อย ไม่น้อย นางจอมขวัญอะไร เป็นลูกผู้ชายเมื่อกล้ารับต้องกล้าทำพูดแล้วลบทิ้ง ถ้าปกครองบ้านเมือง คงเรือหาย อันนี้ธนาธรเขาบอกโดนเฟกนิวไม่ใช่เหรอธนาธรผิดหวัง คณะก้าวหน้าแพ้เลือกตั้งนะครับ อันนี้อะไรธนาธรอ่านไม่ขาดเลือกตั้งถิ่นแพ้ยับ ค่อยๆธนาธรนิวทีวีธนาธรขอโทษ ชูดเก้าอี้นายกอบจกักตัว สิบสี่ วันธนาธรโชว์ใบตรวจหาเชื้อโควิดหลัง หลังลงพื้นที่สมุทรสาครและอีกหลายจังหวัดครับธนาธรขอกักตัว สิบสี่ วันไบรท์ทีวีนะฮะ กักตัว สิบสี่ วันเหมือนกันนะฮะหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ไอ เอ็น ธนาธรกักตัว สิบสี่ วัน ไทยรัฐสองชั่วโมงที่แล้วครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าแถลงขอโทษประชาชนหลังคณะก้าวหน้าไม่สามารถช่วงชิงเก้าอี้นายกอบจได้สักจังหวัด จากที่ส่งลง สี่สิบสอง แต่ยังได้สมาชิก ห้าสิบห้า ตำแหน่ง ได้สู้ได้สู้ โทษครับ จังหวัดที่เราได้ครับเลือก ตำแหน่งสมาชิกสภาอันนี้เราอ่านไปแล้วเนาะ ครับผมธนาธรไม่เสียความมั่นใจยอมรับ ผลการเลือกตั้งอบจ.ธนาธรก้มรับ แพ้เลือกตั้งอบจ.สี่สิบสองจังหวัดนะครับธนาธรขอโทษประชาชนธนาธรขอโทษประชาชนนะครับธนาธรยอมรับก้าวหน้าแม้ตำแหน่งนายกอบจ.แม้แต่จังหวัดเดียว ขอบคุณสองล้านเสียง แห่งขอโทษนะครับ สองชั่วโมงที่แล้วธนาธรยกผลเลือกตั้งเทียบนายกอบจ.โวคะแนนนิยมไม่ลดลงอ่ะ ก็สองล้านเสียงก็โอเคนะอ่าแนวหน้าหน่อยแนวหน้าหน่อย แนวหน้าไทยโพสต์ การเมืองธนาธรพร้อมทีมงานคณะก้าวหน้าขอกักตัวสิบสี่วันหลังลุยหาเสียง ไทยโพสต์ต้องแรงหน่อยธนาธรสุดช้ำ ผิดเสียใจผิดหวังเสียใจ ก้าวหน้า พ่ายยับเลือกอบจ.ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับธนาธรกักตัวสิบสี่วันธนาธรกักตัวเหมือนกันธนาธรกักตัวเหมือนกันครับ กักตัวเหมือนกันโอเคธนาธรกักตัวสิบสี่วัน อ่าอันนี้น่าสนใจหน่อยครับตัวจริงมาแล้วธนาธรซัดข่าวปลอมก่อนแข่งเลือกตั้งว่าคณะก้าวหน้าไม่สามารถ ชิงเก้าอี้ ชิงเก้าอี้สี่สิบสอง จังหวัดได้แต่ยัง ชิงตำแหน่งสมาชิกสภาอบจได้ห้าสิบห้าคนจากสิบแปดจังหวัดพร้อมขอโทษประชาชนที่สนับสนุน ได้สู้ได้สู้ นี่ครับแถลงการขอโทษนี่ฮะ แถลงการขอโทษนะครับ หลังผู้สมัครพ่ายทุกเขต การแถลงข่าววันนี้ยอมรับยังทำงานไม่หนักและมีประสิทธิภาพมากพอ ขอโทษผู้สนับสนุนเดินหน้าผลักดัน การเมืองท้องถิ่นผ่านสภา คนนี้บอกว่าประชาชนในการทำงานเต็มที่เสียเอาคุณธนาธรและก้าวไกลจึงขอขอบคุณมา จริงๆก็เต็มที่แล้วนะแหม โหไปแต่ละจังหวัดก็ถือว่าทุ่มเทนะครับหาเสียง แล้วก็โดนด่าโดน ชี้หน้า โดนเปิดเพลงใส่หนักแผ่นดินโอ้โหมีหมดฮะ มีทุกรูปแบบ เกินกว่านักการเมืองธรรมดาที่ได้รับนะครับ ไทยโพสต์สามชั่วโมงที่แล้วธนาธรขอบคุณ สองจุดหกเจ็ด ล้าน เสียงที่เลือกคณะก้าวหน้าลั่นทำงานต่อ ธนาธรยอมรับความพ่ายแพ้ครับนี่ มติชนครับ โอเคนะครับ สามชั่วโมงที่แล้วธนาธรขอโทษประชาชนที่ลงคะแนนคณะก้าวหน้าแต่กลับไม่ได้ นายกอบตไม่จังหวัดเดียวด้านพลเอกประวิตรชี้พลังประชารัฐชนะเพราะประชาชนเลือกก้าวหน้า แพ้ประชาชนเพราะไม่เลือก <laughs> สุพลังประชารัฐแทบไม่ลงเลยนะธนาธรขอโทษประชาชนนายกอบจแพ้เรียบสี่สิบสองจังหวัด ได้สู้ได้สู้ หน้าธนาธรคือสีเดียวกับแบล็กดับ โอเคนะครับแฟนรายการน่าจะครบทุกประเด็นละบิ๊กป้อมเย้ย คณะก้าวหน้าไม่ได้นายกอบจ ธนาธรแถลงยอมรับเลือกตั้งครับ อันนี้ อันนี้หมอวรงค์สมัยก่อนนี่อ้าวอันนี้อะไรกัน รองโฆษกประชาธิปัตย์ ศูนย์หมอวรงค์แพ้เลือกตั้งอย่าโทษคนอื่น รู้สึกโดนหมอวรงค์แซะเหมือนกันนะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยธนาธรดิ้นพลาด กรุงเทพธุรกิจนะครับธนาธรแถลงยอมรับผลการเลือกตั้งเผยปีหกสี่ เดินหน้าปฏิรูปกองทัพและสถาบันนะครับ อันนี้นี่ไงโอเคอันนี้ดูตรงนี้หน่อยอันนี้เป็น อันนี้เป็นข้อมูลเลยครับอุ้ย สรุปคะแนนเลือกตั้งนายกอบจในสี่สิบสองจังหวัดนะครับ จำนวนคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหกสิบสอง สิบเก้าล้านเสียงอ่านกลมๆนะครับเป็นรายการ สิบเก้าล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคะแนนของ พรรคอนาคตใหม่ อ๋อนี่อันเก่าเนาะ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอันนี้อบจเนาะอบจนะฮะ สิบห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่น แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับคะแนนของก้าวหน้าได้ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดร้อย เก้าสิบแปด ครับคะแนนนิยม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จังหวัดที่รับคัดเลือกตั้งนะครับได้รับเลือกสมาชิกสภาจังหวัดพะเยาหนึ่งอุตรดิตถ์สามฉะเชิงเทราสิบ ชลบุรีหนึ่งสมุทรปราการหนึ่ง สมุทรสาครหนึ่งนะครับนนทบุรีสามอ่างทองหนึ่งภูเก็ตหนึ่งยโสธรเจ็ดโอ้โห ร้อยเอ็ดสามมุกดาหารหนึ่งอุดรสิบคนนะครับบึงกาฬหนึ่งคนหนองคายห้าคนสกลนครสองหนองบัวลำพูสองลำพูนสองรวมห้าสิบห้าคน จากสิบแปดจังหวัดครับโอ้โห ได้สู้นะคงมีการเปลี่ยนแปลงอะไร โอเคครับแฟนรายการก็ มีเสียงไหมดูเช็คนิดนึง
กนกกุลไม่ต่างกันเท่าไหร่โดนกันคนละหลายคดี แล้วลูกหลานของพวกเรานิสิตนักศึกษาประชาชนราษฎรที่เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่วันนี้ก็โดนคดีเหมือนกัน
ในช่วงหาเสียงฮะ
โดนน้ำสารเคมีโดนแก๊สน้ำตา โดนอันธพาลเข้ามาปลอมตัวเป็นผู้ชุมนุมยิงกระสุนใส่กระสุนจริงด้วยโชคดียังไม่มีใครตาย เรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศนี้มันผิดบาปขนาดนี้เลยเหรอครับ เรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศนี้มันผิดบาปขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอเคครับแฟนรายการนะครับบันทึกไว้ เก้าสิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับจันทร์ ที่คือ Twitter ทั้งหมดที่เป็น keyword ของคุณธนาธรครับ เราได้เก็บข้อมูล ของคุณธนาธรทั้งหมดและความเห็น บนโลก Twitter นะครับก็ยอมรับแบบผู้รู้ชายตรงๆนะครับ ถือว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่า แพ้เขาเรียกว่าแพ้แต่ชนะใจแฟนมวยนะ ชนะใจแฟนมวย มาครั้งแรกลงเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วปะทะ กับ รายใหญ่ เจ้าของพื้นที่ซึ่งเขามี มวลชนอยู่เดิม ได้แค่นี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับ พลังประชารัฐยังไม่ลงเลยอ่ะบางแห่ง ผมจำได้ว่าพลเอกประวิตรบอกไม่ส่งลงเลย แต่พรรค แต่คณะก้าวหน้ากล้าส่งลง ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังประชารัฐไม่รู้ตรงไหนได้บ้างนะครับ มีประชาธิปัตย์เพื่อไทย แต่ถือว่าคณะก้าวหน้าไม่ได้ถึง เหมือนมวยครับ ชิงตำแหน่งไม่ได้ เป็นรองเรียกว่าถ้าเป็นมวยนี่เป็นรองหมดนะ เพราะว่ามาใหม่ฐานเสียง ไม่มี แล้วก็เพิ่งจะมา ก็ได้ชื่อเสียงบารมีของคุณธนาธรไป เข้าไปช่วย นะครับสำหรับผู้สมัครแต่ การ รณรงค์หาเสียงครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ อย่างที่เราเห็นข่าวนะครับ โดนชี้หน้าบ้างหนักแผ่นดินบ้างชังชาติ เอาม็อบเสื้อเหลืองมาป่วน เปิดเพลง ข่มขู่คุกคามชี้หน้ามีทุกจังหวัด ที่ไปครับแต่ถือว่าได้ฝ่าฟันมาขนาดนี้ก็ ถือว่าสุดยอดละนะ ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ ตำแหน่งทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามถือว่า นักการเมืองก็เป็นคนที่เสียสละทำเพื่อ ประชาชนอยู่แล้ว และคนที่ลง สมัครเนี่ยการที่ลงสมัครเนี่ยก็ถือว่าให้ตัวเองได้ พิสูจน์ ให้ให้ประชาชนได้พิสูจน์จะซื้อเสียงหรือไม่ซื้อเสียงเนี่ยเป็นว่ากันอีกเรื่องนะครับแต่ถือว่าการ ลงเข้ามาในระบอบประชาธิปไตยเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ แล้วก็เราสามารถเป็นคนที่เลือกเขาได้นะครับ อย่างไรแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานคณะก้าวหน้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้ นายกอบจทุกท่านนะครับที่รับคัดเลือกเข้าไปก็ ขอให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการ ดูแลประชาชนนะครับ ให้ความทุกข์ของประชาชนเนี่ยน้อยที่สุด การบริการ กับประชาชน แล้วก็ขอให้ สมาชิกสภา สมาชิกสภา สมาชิก อบจเอาสั้นๆนี้แล้วกันนะครับ ที่ได้รับเลือกคัดเลือกเข้าไปก็ ดูแลประชาชนให้เต็มที่เลยครับ ผมก็หวังว่าจะมีอบจสักอบจหนึ่งซื้อเครื่องบินซื้อเฮลิคอปเตอร์ บริการประชาชนนะฮะเอาให้เป็น ประวัติศาสตร์เลยนะ ในการมาบริการประชาชนผมอยากเห็นครับ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลำละสองร้อยกว่าล้าน เอามาบริการประชาชนเลยพวกเชียงใหม่พวกน่าน ลำปาง ตากเนี่ยที่อยู่ไกลๆเนี่ย ประชาชน จะเข้าเมืองทีอะไรลำบากครับใช้ฮอเลย รับส่ง มีเครื่องบิน รับส่ง มันไม่แพงครับ มันอยู่ที่ว่า เราจะเอามาบริการประชาชนหรือเปล่า หรืออบจบางที่สร้างนักบินของตัวเองเลยก็ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ปั้นขึ้นมาเลย นะครับ สนามบินเยอะแยะ โอเคนะครับก็ ถือว่า เราทุกคนก็ดีใจนะได้มีเลือกตั้งท้องถิ่นสักทีหนึ่ง จะได้ค่อยๆขับเคลื่อนประเทศ แล้วก็สร้างประชาธิปไตย ในรากฐานครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณธนาธรคณะก้าวหน้าอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อ ดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ อบจทุกท่านแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ ได้เข้าไปแล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ในการดูแล ประชาชน ให้มีความสุข แล้วก็บรรเทาความทุกข์ และได้ใช้ชีวิต ต่อไปนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์ประเทศของเราครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ